ย้อนกลับไปประมาณประมาณห้าปีอะค่ะคิดอยากจะทำเรื่องของการจัดการการท่องเที่ยวอย่างจริงจังเกิดขึ้น ซึ่งก่อนหน้านี้เราเคยทำเรื่องการท่องเที่ยวมาอยู่แล้ว แต่เป็นในแบบลักษณะในชุมชนอะไรอย่างนี้ต่างๆนะคะ แต่ว่าเราอยากทำให้มันจริงจังแล้วสามารถที่จะสร้างเป็นเศรษฐกิจชุมชนและให้เด็กๆมีรายได้ได้ ก็เลยปรึกษาทางสสสค่ะ ซึ่งเราก็ได้การสนับสนุนจากสสสซึ่งตอนนั้นได้โปรเจกต์ในเรื่องของการสร้างนักสื่อสารอย่างสร้างสรรค์ นั่นก็คือกำเนิดไกด์เด็กบางลำพูมาเนี่ยแหละค่ะ ก็เลยเอ่อคอนเซปต์หลักคือการที่เราได้ดึงเด็กๆในแต่ละชุมชนนะคะมาเป็นผู้แนะนำเรื่องราวต่างๆในชุมชน ซึ่งต้องบอกว่าบางลำพูค่ะ เราให้คำจำกัดความไว้อยู่ที่เจ็ดชุมชนด้วยกันนะนะคะ ซึ่งเจ็ดชุมชนนี้เราก็มีเด็กๆในแต่ละชุมชนในการทำหน้าที่ในการแนะนำเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นมาค่ะ น้องๆไม่ใช่แค่เพียงเรื่องของการที่จะมาเป็นไกด์หรือมาแนะนำนะคะ แต่น้องก็ยังเป็นผู้จัดกิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นทางประชาคมบางลำพูหรือผู้ใหญ่ในชุมชนมีกิจกรรม งานบุญงานศาสนางานดนตรีงานศิลปะต่างๆ น้องๆเด็กๆค่ะ ก็จะทำหน้าที่ในการช่วยเหลือชุมชนด้วยนะคะ
ครับพี่ต้าครับแล้วแล้วอย่างนี้ยครับเสน่ห์บางลำพูเนี่ยกลายมาเป็นภาคีเครือข่ายสื่อศิลป์ เอส อี ของเราได้ยังไงครับ
คือพี่อะทำงานเหล่านี้งานชุมชนมากว่า ยี่สิบ ปีแล้วค่ะ แล้วก็ทางสทสไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ดนัย อาจารย์มานพ เอ่อ หรือว่าอาจารย์หลายๆท่านนะคะ ก็คิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราควรจะทำให้มันเกิดความยั่งยืนอย่างจริงจัง มีการแล้วก็จนเกิดมาเป็นการที่เราอยากจะลองที่จะเป็นส่วนหนึ่งของการเป็น เอส อี เป็นวิสาหกิจชุมชนเกิดขึ้นในการทำงานเพื่อสังคมอย่างจริงจังให้เป็นแบบนิติบุคคล จริงๆมาเป็นการก้าวข้ามที่ค่อนข้างที่จะสำคัญมากๆ เพราะว่า
ครับ
ทำงานชุมชนมาตลอดแบบเป็นอาสาสมัครมาตลอด แต่พอมาเป็น เอส อี เกิดขึ้นน่ะ มันต้องคิดในมุมของสังคมบวกธุรกิจ มันต้องทำยังไงให้มันสามารถที่จะอยู่ได้ มันต้องมีรายได้กลับมาแน่ คือเราต้องบริหารจัดการ เพราะว่าถ้าเราไม่มีรายได้ มันก็จะขอ ทุนต่อไปเรื่อยๆคิดว่ามันคงเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว ดังนั้นก็เป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญ ตอนนี้เข้าสู่ปีที่สองค่ะ ที่เราเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่เข้าสู่การที่เป็นบริษัทเสน่ห์บางลำพูจำกัด เพื่อที่จะก้าวเข้าสู่เป็น เอส อี
ครับ สุดยอดมากเลยนะครับ โอ้โห เรามีความภาคภูมิใจในตัวนี้ด้วย เรามาถามน้องๆกันบ้างดีกว่านะครับ จากการที่ได้มาเป็นไกด์เด็กบางลำพูเนี่ยมีความรู้สึกยังไงบ้างและพวกเราได้ไปทำอะไรมาบ้างครับน้องๆครับ
ว่าเราได้รู้จักบ้านตัวเองมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ได้รู้ว่าบ้านตัวเองเนี่ยมันมีอะไรบ้างที่น่าสนใจ แล้วก็อยากที่จะเผยแพร่ให้กับบุคคลภายนอก หรือบุคคลที่ไม่เคยได้เข้ามาในชุมชนบางลำพูอะค่ะ ได้รู้จักค่ะ แต่คราวนี้พอมันได้มาทำเรื่อยๆอะค่ะ คราวนี้มันก็กลายเป็นเรื่องของความผูกพันค่ะ พออยู่กันไปเรื่อยๆเนี่ย ก็จะรู้สึกว่าเราสามารถปรึกษาหารือหรือว่าคุยกันได้ทุกเรื่อง หรือว่าจะไปเที่ยวไปไหนหรือก็ไปด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะ ก็คุยกันได้ตลอดเลย พอช่วงช่วงนี้พอไม่ได้ทำมันก็รู้สึกว่าไม่ได้เจอกันเลย หรือว่าไม่ได้ออกจากบ้านเลย ก็อยู่บ้านอย่างเดียวเรียนออนไลน์อย่างเงี้ยค่ะ
รู้สึกว่า ดีนะแล้วเด็กมันจะได้ห่างไกลยาเสพติดด้วยอะไร เพราะว่าตอนนี้มันได้ทำงานทำอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกว่าดีขึ้น
ถึงเขาจะทำงานให้ชุมชน ไปทำงานเป็นเป็นมัคคุเทศก์อะไรเนี่ยการเรียนเขาไม่เสียค่ะและการไปการไปโรงเรียนก็ไปตามปกติ ค่ะทำให้ว่าเราดูแล้วว่าโอ้เราชื่นชมไปได้รอดแน่ค่ะค่ะ